คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน
เพลงอะไรนะ สามมิติ เพลงอะไรวะทำไมเรนนี่ไม่เคยได้ยินชื่อวะพี่แมน สามมิติเหรอ วินนี่หลับไปแล้วมั้งน่ะ เป็นคนคิดไว้ กับเธอ สอง เสีย ทำไมรู้สึกมันเหมือนมันเหมือนเมื่อวานเลยวะอย่างเงี้ย เรนนี่ขอคืนด้วยนะหลุมดำที่มันกินไปเนี่ยมันคืนให้เรนนี่ทีนะ พรุ่งนี้ไลฟ์ไหมครับพรุ่งนี้หยุดครับวันอาทิตย์เรนไลฟ์เรนไลฟ์บ่ายสามครับ ถึงหกโมง ว่างก็แวะมาได้เด้อ พอเปิดเดี๋ยวเรนนี่ก็ร้องอ๋อได้เดี๋ยวจบ เดี๋ยวจบอันนี้ก็ไอ้นี่เดี๋ยวจบเพลงนี้เดี๋ยวเปิดให้ บิดหมดหรือบิดหมดบิดหมดค่ะบิดหมด บิดบิดมิดเลยค่ะมิดไม่เลย ของพาราดอกเหรอ มันขึ้นอยู่นะข่าวสามมิติเนี่ย ไม่มี cover ไหมอะพี่แมน โอ้โห อ๋อ เพลงอะไรวะ มอบให้เลยนี่แล้วแกจะขอเพื่อ ก็ต้องทำทรงเหมือนรู้ไปก่อนนะถึงจะไม่รู้อะไรก็เถอะ เขียวบ่เขียวบ่ ขัดใจเลยนะ ไม่เคยฟังอ่ะพี่แมน จากใจเลยเพลงนี้ยังไม่เคยฟังว่ะ คืนไม้หมด <coughs> คืนมาให้เรนนี่ให้หมดเลยนะไม้ที่กินเรนนี่ไปอ่ะไอเกมนี้นี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะไอเกมเนี้ย ขอสิงโตเต็มสวนสัตว์ บักสมองน้อยวันนี้เหมือนมีคนขอคนที่สองหรอปะ ได้ได้เรนไปให้เอาแบบช้าหรือเอาแบบสามชา ได้ได้เรนไปให้แป๊บ โอ้ยทำไมไม่ลงคิวเด้ โอ้ยช่วยลงอะไรที่มันแตกหน่อยได้ไหม ลงสามลูกบ้านแขก มี เจ คิว เค เอ ลง <laughs> ลงอะไรที่มันไม่แตกอะประเด็นนั่นแหละอันนั้นแหละที่มันจะลง